สรุปวันนี้ยังไงครับเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็คือวันนี้ผมอะตั้งใจจะมาแกล้งเด็กๆที่ไปซ้อมที่มศรีปทุมกัน เห็นว่าเขามีมีซ้อมงัดข้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราไปด้วยกันพี่กายยาย
ปลอมเป็นไรเดอร์ไรเดอร์ส่งอาหาร
อ่า ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้นี่นี่นี่
พร้อมพร้อม
นี่นี่นี่
นี่สุดยอด
คิดว่าคนน่าจะจำไม่ได้หลายคนเลยแหละนะ
เดี๋ยวเรามาทำการแปลงโฉมพี่กายกันนะครับผมเดี๋ยวต้องแปลงโฉมเขานะให้แบบว่าคนจำไม่ได้ก็ใส่เสื้อใส่หมวกมิดชิดนะเออแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะทุกคน
ได้ได้ พร้อมแกล้งเด็กๆแล้ว
จะแพ้ใครไหม
ไม่น่าแพ้แพ้แพ้ถอดถอดมงกุฎแล้วนะ
โอ้โหใครจะแพ้วะ เฮ้ย โอเคครับผมมาโชว์กล้ามเลยเฮ้ย ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังทำการส่งตัวนะครับผมนี่ครับเขากำลังเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวแผนก็คือเราจะส่งให้พี่กายเนี่ยครับเขาลงไปอยู่ด้านล่างก่อนนะเออแล้วเดี๋ยว
ส่งไป แล้วก็ให้ europe ไป standby ข้างในเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมจะไป standby ข้างในนะครับผมนี่เดี๋ยวผมไปข้างในรอพี่กายเขาแต่งตัวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เนี่ยใส่ใส่แว่นจำได้ไหม
เราค่อยส่งเวลาให้นี่เดี๋ยวมีหมวกกันน็อกอีกมีหมวกกันน็อกอีกนะ
สองชั้นสองชั้น
สองชั้นสองชั้นโอเคครับทุกคนไปพี่ไป
จะไปจะไปเจอกัน
เจอกันครับ ต่อไปเราก็จะต้องไปที่มหาลัยศรีปทุมครับทุกคน let's go ครับ หนึ่งสองสาม ฮัลโหล test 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 ไปไป ครับ ข้างในเลยพี่เดินเข้ามาเลยครับ ครับพี่เข้ามาได้เลยพี่ผมอยู่หน้าอาคารสิบครับพี่ ครับพี่ตรงนี้เลยพี่ ครับผม ผมอันนี้เรียบร้อยผ่านอย่างแล้วนะพี่ โอเคครับผมครับผม นะ งัดข้อพี่ อยากลองเล่นเหรอ ไม่เคยเล่นเลยลองไหม ลองลองดูกลัวเจ็บเหรอ พี่ทีมพี่ทีมลองลองสอนเขาหน่อยลองลองลองสอนเขาเล่นหน่อยเดี๋ยวผมเก่ง
ก็ มีล็อกเซนเตอร์เซนเตอร์ต่างๆก็ยกช่วง ก็ขาสามารถได้สามารถเป็นข้างกันได้ ก็ขาด้านใต้ด้านต้องห้ามปล่อยเกินสองพันต้องมีการ
เดี๋ยวต่อให้แล้วกัน
อืม
เฮ้ย
ต้องต้องฝึกงัดข้อเยอะนะครับต้องต้องฝึกงัดข้อเยอะนะครับ ต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะ โอ้โหกีตาร์ครับ มีของกีตาร์ด้วยแก้มือ
หอยกา มาลองเล่นกันข้อต่อ ใช้ได้นะใช้ได้ งั้นชนะลดราคาให้ผมนะ อ่ะ หนึ่งลองนั่งไป เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ชิวชิว
งัดงัดข้อไปไหมครับ เขาบอกว่ายืนตรงๆดิยืนตรงๆ
ได้ปะ
เราเราเล่นมาถึงงัดเลยอ่ะ
เดี๋ยว วอร์มก่อนนะเวลา
เออวอร์มมือให้เขาหน่อย
warm ก็คือเกร็งไว้นะครับแล้วก็ทำการ warm เดี๋ยวผมเกร็งให้นะครับแล้วก็หมุนข้อมือเรื่อยๆครับ หมุนได้เลยครับ
ไอโมไอโม
หายใจไม่ออกแล้วครับ
ไอโม โม
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมา
หายใจออกไหมครับ
เดี๋ยว ผมช่วยดูมุมนะถ้าเกิดผมบอกว่าพอพี่ต้องหยุดนะครับเพราะว่ามุมอันตราย
ไล่ไล่ ผมข้อมือต่อครับ จับจับไหล่มัน
Go โอม
ระวังนะ
ดึงดึงไปด้านหลังพี่
แยกมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บใช่ไหม อ่าตอนตอนโดนเปิดไปพี่พยายามดึงไปด้านหลังครับอย่าอย่าอย่าไปตีด้วยแขนนี้นะเพราะว่าช่วงนี้มันจะบล็อก
นี่เทคนิค
เราเราดึงไปด้านหลังหรือว่าเอาตัวไปด้านหน้าแล้วก็ดึง
มันต้องมีความปลอดภัยด้วย
โอเคประมาณนี้พี่เดี๋ยวจับมือบอกเลยนะ
ไอโมลองโมลองโมลองงัดกับพี่เขาเลย
ก็
ในมอมอสอนมาต่อไหม
ถ้า คน
สอนมาตัวดีกว่าโม
เป็นที่เป็นกองกลาง
โอเคพี่ คนปกติเวลาโดนกดอะพี่เขาจะพยายามต้านมุมนี้พี่ลองเก่งนะ อ่าเห็นไหมเขาจะพยายามต้านมุมนี้มุมนี้อันตรายเราต้อง จับ ดึงไปด้านหลัง
ใช่ใช่มันมันต้องมีการดึงแล้วแหละ
หรือ ใช่หรือพี่จะอีกท่าหนึ่งก็เป็นฮุกที่เขาเรียกกันในงัดข้อ เราจะเข้าตัวเอาตัวไปด้านหน้าหรือว่างุมข้อเขาเข้ามา
Five minutes later.
เอาแบบนั้นเลย สวยพี่ ว่าเขาพร้อมนะครับ Ready go
อ่าสอนเทคนิคแล้วเว้ยเอา
ข้อไปพี่งอข้อ
ใช่ใช่ต้องต้องทับปิ้งแล้ว
งอข้อครับครับปิ้ง งอข้อครับชึบงอข้อแล้วตีขึ้นพี่ตีขึ้น ตีขึ้นอย่ากดลงข้างๆสวยเออ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอ้ย
เห็นไหม
ไม่ได้อะ ต้องต้องเอาจริงแล้ว
ใช่
เนี่ยผมใช้ฮุกเลย
กลับไปที่เดิมครับกลับไปที่เดิมครับ
รอบรอบนี้พี่อีกฝั่งเขาจะเอาจริงนะพี่ระวังนะจริง
ใช่ใช่
พันให้นักแข่ง
เนี่ยคนคนดูไลฟ์สดอยู่
เอ้ย ดูเป็นพันคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ต้องต้องต้องกลางแค่ตรงกลาง
ใส่หมวก
เมื่อกี้ผมออกแรงยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าขิงกันแล้วครับจังหวะนี้
จริง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่ตาบอดไม่ตาบอด
ไม่ตาบอด เอา
กล้า
วิเดียว
มีเดียว
วิเดียวนะครับทุกคนดูดีนะครับเพราะว่าพี่คิมเขาจะเอาแค่วิเดียว
พี่ทีมเอาขาขึ้นเลยเหรอเบาก่อนใจเย็นพี่
โอเคครับ
ทางทางบ้านบอกโกงครับ
บอกบอกตรง อ๋อ
เออ เต็มที่เต็มที่
ไม่ไม่เป็นไรครับผมจะแพ้
อะไรอย่างนี้
ที่แล้ว
โอเคพร้อมไหมครับ Ready go ไปครับ
เฮ้ย
ดึงขึ้นพี่ดึงขึ้น
เฮ้ย
พี่ดึงขึ้นงอข้อครับดึงขึ้น
พี่ทีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บหัวไหมพี่ เมื่อกี้หัวชนกันนิดนึงนะครับ
เอาหัวโขกปะวะ
หัวชนกันนิดนึง
เดี๋ยวนะ
เอาหัวโขกปะวะ
โอเคโอเค
ทางทางบ้านบอกว่า
โอเค
ทางบ้านบอกว่าเฮดฟาวครับ
เฮ้ย
ฟาวอ่ะอ๋อ
กติกามวยน่ะ
แน่นอนพี่พี่ว่าพี่นอนไม่พอเลย จริงๆแรงแรงพี่หาย
พี่เจมครับพี่เจมครับ
วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆพี่
พี่เจมครับทางบ้านบอกว่าโกงยังแพ้ครับขีดโต๊ะ
โอ้
โอ้
ย
ไม่ได้เหรอ
ทางทางทางบ้านมางัดกับผม
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อีกรอบนี้จะรอบไม่ชัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอบนี้ผมไม่แพ้แล้ว
พร้อมไหมครับ เขาจะเอาจริงขึ้นแล้ว
แพ้ น่าจะนอนไม่พอ
ปรับการนอนใหม่ Ready go ไปครับไปครับ ดึงขึ้นพี่ ดึงขึ้น ดึงขึ้นลากไปด้านหลัง
เอ้ย
ดึงขึ้นลากไปด้านหลัง
เอ้ย
ดึงขึ้นพี่ ดึงขึ้น ดึงขึ้นลากไปด้านหลัง
เอ้ย เอาไงไอ้โม่ถอดถอดแบบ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
ยอดพี่
อันนี้เอาจริงหรือยังครับเนี่ย
พี่พี่แพ้จริงเหรอ
จริงพี่ ผมต้องมากลับไปซ้อมใหม่
ถอดหมวกไหมครับเขาบอก
เฮ้ย
ผมผมว่าเรารอบรอบนี้ได้ครับ
เขาบอกว่าเอาเอาแขนเสื้อออกหน่อยครับ
จับจับมือรู้เลย
อีกมือนะครับ เดี๋ยวหัวไหล่นิดนึงครับพี่ พร้อมครับ Ready go
เฮ้ยอย่างนิ่ง
ลากไปพี่ลากไปลากไป ลากไป ลากไปพี่เออ
ไอชูมือไปโมชูมือ
มาครับ ทางบ้าน
เอ้ยอะไรวะมาส่งอาหารให้กูฮัลโหล
อะไรคือเสมอวะ
ดึงไม่ไปเลยครับจังหวะนี้ยังไง
อะไร
เดี๋ยวดึงมาเลย
อย่าเปิดมือดิ
เขาเปิดผม
โอ้ย มุมบิดอย่าง
อะไรครับเนี่ยมือหรือเปล่า
พร้อมทั้งคู่นะครับ Let it go ยังไงครับ
เฮ้ย
ไหนคนดูหนึ่งพันแปดร้อยคนครับ
สุดยอดครับสุดยอด Let it go ยังไงครับ
เฮ้ย
ยังไงครับ
เดี๋ยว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 
เอาเรียบร้อยครับตำนานเรากลายเป็นตำแยไปแล้ว
จับไปพี่
อื้อหือ การเริ่มต้นที่ดี พร้อมทั้งคู่นะครับ Let it go เอายังไงพี่โอ้ย อีกข้อมือนะครับ
เต็มไฟไป ดิ
Let it go
เต็มไฟมือเลยครับ อันนี้ครับ
พี่แต่งงานมาก่อนเดี๋ยวยัง โอ้ เฮ้ย เริ่มแปลกๆแล้วพี่
เอ๊ะพี่ครับ
ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
เจอหน่อยครับ นี่คือพี่ผม วัยรุ่นเทมเป้เทมเป้วัยรุ่นเทมเป้
มือหน่อยครับ Let it go
สวัสดีครับคนดู สองพันสามร้อย
เฮ้ย
คน
โอ้โหพี่ ไม่ใช่แล้วโอ้โห
นี่ครับทางบ้านบอกวัยรุ่นเทมเป้ขาด
ใครวะใครวะ ไม่ใช่แล้วไม่ดังพอไม่ดังพอ
เขาบอก ให้เดวิด
เฮ้ยมีแต่คนอยากลองแย่งกันลองแล้ว
อย่าให้ผมตายนะ
Let it go เฮ้ย ไม่ไหว ตายแล้วพี่มีแต่คนอยากลอง
บอกแล้วว่า
พร้อมครับ Let it go
ไม่ไม่น่าใช่
อันอันนี้พี่เพิ่งงัดจริงๆใช่ไหมครับ
ไปไม่ได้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 
Let it go โอ้โห
มีจอร์จแน่นอน ชนะจอร์จนะครับ
เอาละครับมีทำมือนิดนึง Let it go
ไลแมนบอดี้ ไลแมนบอดี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ป๋าป๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Let it go โอ้โห Let it go
ขอบคุณที่ส่งดอกกุหลาบให้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยป๋าโอ้
โอ้ป๋า
ย
ป๋าขอ step เลย
ไลแมน
งานใหญ่แล้วงาน
ใจว่ะ
พี่พี่ไลแมน
Let it go
โอ้โห ยังยังไม่ลงเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันคืออะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วมันใช่ครั้งแรกจริงไหมพี่ มันใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาเขาเซ็ตท่าคุณคุณนะ
Let it go ไปผลงานครั้งแรก
อะไรเนี่ย ท่าท่าคุณคุณนะ
Let it go
โอ้โห
เออติดแล้วติดแล้ว
โอ้ยกดตัวด้วยโอ้โห
ป๋า
โอ้โห
เมื่อกี้ผมยังเชื่อว่ารู้
รปภมามืดคนนะครับคนนี้
เขาอยู่นะเขาอยู่
ยังไงเฮ้ยโอ้โห
ไม่ยอม เอาเลยพี่
โอ้โห
ไม่น่าใช่อ่ะ
หนักพี่หนัก
โบตอง
รู้ว่าเป็นใครด้วยแต่แข็งมาก Let it go อื้อหือ
ตั้งสัญชาติแน่นอน
ยังไงครับพี่ โอ้โหลงลงครับโอ้โหยังไม่ยอม
โอ้ย
ยังไม่ยอม
โอ้ย
กรรมการไม่รู้จะพูดยังไงเลย
อะไรอะ
เมื่อกี้
โรนัลโดหรือเปล่านะ
เฮ้ยคุณคือใครเนี่ย
ทางทางบ้านบอก
คุณคุณเปิดตัวได้ไหม
คุณมาส่งอาหารให้ผมจริงปะเนี่ยฮะ อ่ายังไงยังไงเอาเอา
เฮ้ ย
ใครคุณคือใครนะ โอ้ ย
โคตรร้อน
และเขาก็คือกายธนพัฒน์นะครับผมทุกคน
ร้อน
ขออนุญาตเปิดตัวนะครับผม ยังไงครับเนี่ยเอายังไงเอายังไงอะใครได้ล่วงเกินเขาไว้หรือเปล่า
เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
เออใครพูดอะไรไว้หรือเปล่าอ่ะเปิดตัวแล้วครับอ่ะ โอ้โห
เมื่อกี้พี่ทีมเราว่าไงนะ
นี่ครับดูแขนนะครับ
พี่พูดว่าไงบ้างนะพี่
โอ้โห
เฮ้ยคุณเส้นมาเองอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นลม
จะเป็นลมงัดข้อใช่ไหม
ใช่อยู่ในอยู่ในเสื้อนี่นะ
อยู่ในเสื้อ
แล้วถามว่าไม่ติดน้ำท่วมเหรอครับ
หนีมาก่อนครับ
หนีมาก่อน
เผื่อใครไม่ทราบนะครับผม อันนี้คือที่หนึ่งประเทศไทยของเรานะครับผมกายธนพัฒน์นะครับ อ่าไปนั่นแล้วอ่าเนี่ยไก่ซื้อไหมผมไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ เอากินไหมกินไหมซื้อไหมผมนี่
กินน้ำด้วย
เอากินน้ำดีกว่า
ออเดอร์โปรพี่
ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ผมพิเศษหน่อย request ว่าขอไรเดอร์เป็นนักงัดข้อที่หนึ่ง เป็นไงพี่โอ้โห success ไหมโอเคนะ
เรียบร้อยสนุกดี
ไม่มีอะไร
สุดยอดเลยครับตอนนี้นะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับงัดกับเด็ก
ๆงัดกับเด็กอ่ะก็เหนื่อยอยู่อยู่ในเสื้ออยู่ในหมวกเหนื่อยกว่า
ๆเหนื่อยเหนื่อยที่อยู่ในเสื้อใช่ไหม
จะไม่ออก
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
สวัสดีครับพี่บอมมาตั้งใจมาแกล้งทุกคน
เขาบอกว่าเรียกโปปื้มมาตบ
โปปื้ม
จากที่ทีมเรา
กลับเลยนะถ้าโปปื้มกลับเลยนะ
พี่ทีมบอกพี่เมื่อกี้เรียกโปปื้มมาตบ
โอ้โหเดี๋ยวไปเรียกพี่ปื้มมา
พี่กายไม่ไหว
หรือว่าอะไรยังไงนะครับ
ผมผมไม่รู้เลยครับ ผมคิดว่าเป็นคนที่เขาไม่เคยงัดข้อเลยครับตอนแรก
นี่ก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ครับ
ยังไงครับ รู้เรื่องไหมรู้ร่วมอุดมการณ์ไหมเนี่ย
ผมเมื่อกี้หน้า ไม่ไม่ใช่ผมนะครับ
เนอะใช่เปล่า
ผมไม่ได้พูดนะ
แต่ละคำที่พูดออกมา คอนเทนต์นะครับทุกคนคอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนเทนต์ ปั่นๆนะปั่นๆนะ ปั่นเป็นไงรู้สึกไงครับ
ตกใจมากเลยนึกว่านึกว่า LINE MAN ทั่วไป
ผมผมคิดอยู่แล้วว่าไล LINE MAN แบบมาแบบงัดข้อแนวเป็นเนี่ยผม
แปลกๆ
ช็อกเลยแปลกๆเลยครับผมแบบพี่กายแน่นอนครับ
ตกใจมากเลยชนะพี่ทีมวิเดียวเลย
โอ้โห
ผมแปลกใจตั้งแต่กดซ้ายพี่ทีมวีเดียวแล้วผมช็อกเลยอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ ไงครับป๋าเมื่อกี้แบบตกใจไหมครับ
ตกใจครับ งัดไม่ไปครับ งัดไม่ไป
ประธานครับประธานประธานรู้ตั้งแต่ต้นนะครับ
รู้แล้วครับรู้แต่ไม่
ประธานรู้แต่ไม่บอก
ไม่บอก
อันนี้คืออีกหนึ่งผู้ร้ายเอ้ยไม่ใช่
มาเยี่ยมมาเยี่ยมน้อง
ๆมาเยี่ยมน้องๆโอเคครับผมขอบคุณครับ เอาเลยเอาเลย
ขอฉี่ก่อนไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวให้ใครเป็นกรรมการ
เอาเลยครับวันนี้ไปท้าใครครับ
ท้าพี่โต้งครับ
พี่โต้งเขาคือใครครับเขาคือใคร
เขาคือนักเพาะกายที่นักนักข้อได้นิดหน่อย
นี่ นี่นะครับ
ขอฉี่แป๊บนึง
โอเคโอเค
เอามานะครับคู่ประลองคุณมาแล้วนะครับผมพร้อมหรือยังครับ นี่ครับคนนี้ครับเขาเป็นแบบว่านักเพาะกายนะทุกคนที่แข็งแรงมากๆนะทุกคนบอกไว้ก่อนนะครับผม ใช่ไหม
จริง เป็นนักเพาะกายที่ผมว่างัดข้อโหดที่สุดในไทยแล้วอ่ะ
แล้วคุณคือ นักงัดข้อที่โหดที่สุดในไทยเหมือนกัน
นิดหน่อย
โอ้ยฟันคุด โล่ง
ป๋าปล่อยดีกว่า
โอเคดีๆนิ่งครับ กบ
ไปตัด ตอนนั้นแบบ
ข้อมือข้อมือเออเออ โอเค นิ่ง กบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ไม่ลงก็ต้องลงก็ต้อง เอามา ยังลงลงยังลงแล้วเหรอมันต่ำมันต่ำ
ต่ำกว่า
ไปเลย
กบ ยังยังครับยังโดนครับ ตั้งให้กี่คนแล้ว ไงงั้นเลยไหม เอาเลยครับ เร็วเร็วรีบรีบหมดจะได้ซ้ำจะได้ซ้ำ
พี่รอซ้ำผมอ่ะ
ใครก็อยากซ้ำกายอย่างนี้ โอ้ เอกฉัน หมดหมด ไม่เรียบร้อยไปเรียบร้อย ไม่ใครเข้าต่อ
แล้วปล่อยขี้ขว้างขวาไว้ด้วยเฮีย
ไปเลยสองทีออกเลย
ไปไปไปไม่ใช่ ของพี่
รับเอง ตายละ พี่ใจดี อ่า
อุ้ยไปแล้วเหรอ เอ้า
เข้าเลย ต้องเข้าเลยพี่โต้เลยคนเดียว อาวุโสสุดที่หลัง โอ้ยไม่
ไอ้สองคนที่พูดนะมัน เส้นเล็กใช่ไหมวีไปก่อน
โอ้โหอันตราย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 
บอกคนนั้นไงว่า โอ้ยเหี้ยกูกดลืมถ่ายสัตว์เอาแค่เหี้ยอะไร เอาลืมกดเอาเลยเอาเลย เอาเลย
วันนี้วันนี้กดกดถ่ายพี่นะ
เอาเลยเอาเลยมาพี่ไก่กำลังหมดแรงเร็วเร็ว
มามามา
จังหวะนี้ของเราแล้วพี่ ต้องเก็บต้องเก็บ
โอ้ยเหี้ย
เก็บ
โอ้
ต้องต้องมาเก็บพี่ต้องมาแล้วอย่าพี่ต้อง ไก่หมดครับ หมดไปไกลไปน้อง เอามาไปตรงครับตรงเลย
อ่ะพี่โดนละ
ประธาน เฮ้ย
เอาดินี่กูรอคนดูเข้าเลย ดูไปมันหมดแล้วมาหมด เอาไปก่อนเป็นของเราหมดเอา มันโดนแล้วหมดแล้ว
เอาให้หมดเอาให้เขาหมดเอาให้เขาหมดหนู เอาให้เอาอีกแล้ว
โอ้ คิดเลยอ่ะไปไป จ้า ไป ไม่ต้องแต่ไม่ต้องแต่ขออีกทีพอแล้วขออีกทีพอแล้วไปน้องเอ๊ะจ้า ไม่จังเลย มันต้องมี นี่เราไปตอนจังหวะบอลบาดเจ็บบอลโดนลุม ไม่ได้ไปน้องไม่ได้คุยหรอกสองมือไปเลย
สองมือสองมือสองมือ
สองมือไปเลยบิวบิว เอ้ย
พอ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 ปิดคลิปปิดคลิป
วันนี้เป็นไงบ้างพี่กายโอ้โห
ผมไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
โอ้โหตอนนี้ข้างขวาก็ไปแล้ว
ไปแล้วข้างซ้าย
ก็ไปเรียบร้อยโอ้โหจังหวะนี้
ใครใครจะสนุกก็สนุกต่อเลยผมกลับละ
<laughs> สำหรับวันนี้ครับผมไหนขอฝากให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่มาเล่นงัดข้อหน่อย
ก็เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวนี้แข่งก็เยอะครับตั้งใจซ้อมต่อไปอนาคตไกลแน่นอน
อันนี้ครั้งแรกเลยปะเนี่ยที่มาที่นี่
ครั้งแรกครับศรีปทุมผมไม่เคยมานี่เลย
อ่า
แต่ก็คนแข่งเยอะอยู่
<laughs> นี่นะครับผมบรรดาคนที่กดเขานะครับ
ทุกคนเนี่ยกดผมได้หมดแล้ว
<laughs> โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันสำหรับคลิปต่อไปครับผม